สวัสดีค่ะพบกับ SaleJoychanel อีกแล้วนะคะ หรือเพจ SaleJoyมิตซูป้ายแดงโปรแรงสุดคุ้มค่ะ วันนี้นะคะจะก็มีรถ Xpander จี ที นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทจ้า เดี๋ยวจอยนะคะจะพาไปรับชมว่ารถ Xpander คันนี้นะคะเขามีการแต่งอะไรกันบ้างนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะคะ เป็นตัว วี สาม เป็นชุดแต่งลายใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้เคยมีการรีวิวเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะฝากพี่กด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยว่ารถคันนี้เขาได้มีการแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เขามีการแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากจุดแรกกันก่อนเลยนะคะ โลโก้ Xpander นะคะ ติดตั้งแบบนี้ให้เลย อันนี้เป็นอะคริลิกนะคะ เพื่อตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ถัดมานะคะ ไฟหน้า อันนี้หลอดไฟหน้า แอล อี ดี เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เพื่อความสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นจ้า ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่ง Sport Rider M อันนี้เราได้มีการแถมเป็นตัว วี สาม นะคะ เป็นชุดแต่งลายใหม่ล่าสุดของ Sport Rider M เลย ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วย แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยแถบสีแดงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะว่าแต่งอะไรกันบ้างจ้า และเราก็อยู่กันที่ในส่วนของด้านข้างของรถแล้วนะคะ มาดูตัวนี้กันก่อนเลย Xpander จี ที เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด มาจากโรงงานให้แล้วนะคะ ถัดมาฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะ ว่าจะติดฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ ฟิล์มลอก ฟิล์มลอกลูกค้าสามารถเคลมได้เลยค่ะ คิ้วกันสาดประตูอันนี้จะแถมให้ด้วยนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะจ๊ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมีทุกคันเลย เอาง่ายๆว่าเหมาะสำหรับคุณผู้หญิง หรือว่าคนที่เล็บยาวก็นี่เนี่ยเบากันรอยมือจับอันนี้แถมเป็น Kevlar ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะเอาลายแบบไหนนะคะ มีทั้งดำด้านดำเงานะคะ Kevlar แบบเป็นหลุมอะไรอย่างนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ถัดมาก็จะเป็นส่วนของสเกิร์ตด้านข้างของ Sport Rider M นะคะ ก็จะมีตกแต่งนะคะ ด้วยแถบสีแดงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสีสีดำด้านอย่างนี้ค่ะ เพื่อตัดกับตัวคลิปสีแดงนะคะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะคะว่ามีอะไรแถมบ้างค่ะ และในส่วนของด้านท้ายรถคันนี้นะคะเอาง่ายๆเลยว่านี่เลยที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นมุมกล้องของกล้องมองหลังนะคะ ก็คืออันนี้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนะคะเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ อาร์ นะคะ ก็คือจะขึ้นที่มุมกล้องที่กับหน้าจอ Android ให้เลยนะคะ แสดงผลผ่านกันนะคะ และถัดมานะคะนี่เลยค่ะ ในโปรนะคะ ดาว เก้าพัน นี่ค่ะ เฉพาะแคมเปญเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดอันนี้แถมให้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และถาดท้ายของรถนะคะ เราก็แถมให้ด้วยจ้า ภายในก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถพับเบาะเรียบได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งนะคะในส่วนของด้านท้ายเป็น Sport Rider M อันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบท่อคู่นะคะ เป็นท่อกลมแบบคู่นะ และติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย สอง จุดค่ะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะว่าแถมอะไรบ้างจ้า ในส่วนของภายในของรถนะคะ ที่แถมเพิ่มเติมเอาง่ายว่าเห็นง่ายๆเลยนะ นี่ค่ะ หน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ห้องเต้ากลางขนาด สิบสอง นิ้วแถมให้ด้วยนะจ๊ะ เชื่อมต่อผ่านกันนะคะ เล่นง่ายๆค่ะไม่ยากเลยก็คือเชื่อมต่อ Hotspot ของเน็ตมือถือนั่นเองนะคะ ก็สามารถลิงก์กันเลยค่ะ แล้วก็สามารถดูได้เลยนะคะ และกล้องบันทึกหน้ารถแถมให้ด้วยนะคะ แสดงผลผ่านในจอ Android นี้เช่นกัน แต่ว่ากล้องของเราเนี่ยยังไม่ได้ติดให้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มก็เอาง่ายว่ารอสักเจ็ดวันนะคะค่อยติดไปนะ ไม่งั้นมันจะดูดฟิล์มจ้า ถัดมานะคะคาเพจกันรอยอันนี้แถมให้ด้วยนะคะ แบบ สอง ชั้นนะพวงมาลัยก็เป็น multifunction เหมือนเดิมนะคะ ก็เอาง่ายว่าดูแนวสปอร์ตนะคะ และ Xpander ของเราเป็นเกียร์ ซี วี ที มีเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮมมาให้ด้วย แถมเบาะของเขานะคะยังเป็นเบาะซับความร้อนนั่นเอง เอาง่ายว่าจอดตากแดดนะคะ ก็ร้อนน้อยกว่าเบาะปกติทั่วไปนะ ประมาณนี้ค่ะในส่วนของภายในและเออ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะเขาจะมีพนักพิงอันนี้มาให้ด้วย ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด ไม่มีนะคะ แต่ว่า เอ็ม วาย ยี่สิบสอง เขามีอันนี้มาให้ด้วยค่ะ แอร์ของ Xpander นะคะ ก็จะเย็นฉ่ำเลยค่ะ ภายในก็กว้างขวางมากขึ้น เอาง่ายว่าถ้าใครนะคะ ซื้อรถกับจอยนะ ได้แต่งจัดเต็มตามนี้ให้เลยนะคะ ดาว เก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมแพ็กเกจ ห้า ปีดูแลถึงใจให้ด้วย เฉพาะเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปเจอท้ายคลิปกันนะคะว่ามีแคมเปญอะไรบ้างนะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่จอยนะคะได้พาไปชมรถคันนี้นะคะ ว่าเขามีการแต่งอะไรกันบ้างนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะจะทำโปรดาวเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้อะไรบ้างนะคะ ได้จอหน้าจอกลางนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของแพ็กเกจ ห้า ปีดูแลดีถึงใจให้ด้วยนะคะ จะบอกว่าโปรนี้คุ้มมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ สนใจจองได้เลยนะคะออกรถภายเดือนนี้ได้แคมเปญที่จอยรีวิวนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการใบเสนอราคานะคะ เดี๋ยวจอยจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะ แต่ถ้าเกิดว่าด่วนโทรหาจอยที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ เก้าสองศูนย์ ห้าสามหก นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.